อัน เบิ้ง บุ้ม เนาะมันวานแหแล้ว
ไม่แตกวังของแท้
ฮะ
ไม่แตก
สวัสดีค่ะวันนี้อยู่กับช่องแม่ภูผาคนบ้านๆวันนี้จะพามา ดูเขาหว่านแหกันค่ะน้ำกำลังมาค่ะน้ำเริ่มมาแล้ว ฝนก็จะมาอีกฟ้ามืด ชมไปพร้อมๆกันเลยค่ะใครที่ เข้ามารับชมแล้วยังไม่ได้ติดตามกดติดตามให้ด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปนะ ชมบรรยากาศไปพร้อมๆกันค่ะ น้ำไหลแล้ว มันเพน บรรยากาศสวยๆค่ะ สวัสดีพี่น้องทุกๆคนจ้าที่เขามารับชมมารับติดตาม เบิ่งจ้าเพิ่นหว่านแห
กินน้ำ
เห็นไหมลูก เห็นเขาหว่านแหไหม
สนุก
หนูมันจะตกลูก
แม่กี่องศา
เนี่ยฟ้าสวยๆนะ แม่ท้องฟ้าสวยๆ
แม่ กี่องศา อุณหภูมิ
แม่ดู
เล่นป๊อปอีกด้วย
เห็นไหม น้ำเยอะๆเลย
เล่นป๊อปอีกก็สนุก แม่น้ำท่วมเหรอน้ำท่วมบนถนน
ใช่ น้ำท่วมน้ำล้นแล้ว มันจะตกหนู
ป้า
กับสวยๆจ้ะ
เฮ้ยลูกปลาช่อนแม่ ลูกปลาช่อน
เดี๋ยวตกเดี๋ยวตก
พูดอ่ะ
ไหนวะ
เดี๋ยวตกเดี๋ยวตก
วันนี้ อะไร เล่นป๊อปอีก
มาเบิ่งน้ำ เบิ่งน้ำครับ
เล่นป๊อป
โอ้น้ำสวยๆ
ใช่
สวยมากเลย
กี่องศาแม่
พี่ผาอยากกินขนมปังของพี่ผา ก็ได้ เล่นป๊อปอีกเราก็ได้
พาพี่น้องมาเบิ่งน้ำล้น มื้อนั้นเฮามาปล่อยเต่าก็ยัง
ปลาปักแหลม
บ่ทันได้ น้ำบ่ทันได้ล้นเนาะมื้อนั้น ก็เพิ่งล้นมื้อนี้จ้าน้ำ
แม่
เพิ่งล้น
ปลาปักแหลมอ่ะ ปลาอะไรนะ แม่ปลาอะไรนะที่ปากแหลมๆอ่ะ ฮะ
ปลากระทงเหรอ แม่ก็ไม่รู้
นี่มาดู ว่ายทวนน้ำ ไม่เห็นไหม น่ะ
ไหน
ตรงนั้นน่ะแม่
โอ้นั่นไง
ปลากระทง
โอ้ไม่เห็นน่ะ กล้องส่องไม่เห็น มันใสมาก
เนี่ย เขาใส่ขวดไว้
ปลาใส มานี่มานี่หนูหนูหนูเดี๋ยวตก มานี่
อุ้ยเฮ้ยอ่ะว่ายเป็นเลยปลากระทง
ขอกินขนมปังหน่อย
โอ้บรรยากาศสวยๆมากเลย
แล้วขอกิน
ท้องฟ้าสวยสวยวันนี้
เนี่ยปลากระทงลำแพนปลากระทงตรงเนี้ย
ไหนปลากระทง
นี่
งามบ่พี่น้องเอาบรรยากาศ งามๆบรรยากาศดีๆไปฝากพี่น้องจ้า พาพี่น้องมาเบิ่งน้ำน้ำเพิ่งล้น เพิ่งล้นมามื้อนี้ล่ะจ้า
สวยนะ
เอาลำแพนหันหน้ามาสิ ผู้พาหันหน้ามา พาครับหันหน้ามาหน่อยครับลำแพนหันหน้ามาค่ะ ผู้พา ผู้พาเอาใหม่เอาใหม่ เบิ่งเพิ่นบานแหจ้ะ
พี่พานี่ขาย
โอ้ ใครน่ะลงไปไอ เอิญเหรอ
ทำไมไปดีรถไฟ
ได้ปลาบ่ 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 น้องไม่ได้ยิน ชมบรรยากาศพร้อมๆกันค่ะ
แม่ขอหน่อย
อุ้ยทำไมเอาน้อง ดูพี่สตังเขาจะเอาน้องลงมา ดู โอ้โห เอาน้องลงมา ดูน้ำไหล
แม่ขอไปดูตรงนู้น
ไม่อยู่นี่แหละอยู่ใกล้ๆแม่นี่แหละเดี๋ยวตกน้ำเห็นไหมน้ำไหลน่ะ ดูพี่เขาหว่านแหเห็นไหม
แม่แล้วเต่าอ่ะ เต่าเราอ่ะ
เต่าไม่รู้ไปไหนแล้วมาปล่อยเพิ่งมาปล่อยเมื่อวานเมื่อก่อนน่ะ น้ำสวยๆ
ไปดูหน้าน้ำได้ไหม เต่ามันไปถึงนู่นแล้วมันอยู่
ไหนถึงไหนแล้ว
ไปถึงนู่นแล้วมัน มุดน้ำเต่ามุดน้ำแล้ว แม่เต่ามันมุดน้ำมัน
ดูพี่พาเขากินขนมปังแล้วไปกินกับพี่พามา
กินด้วย
ปลากระทงกลับมาแล้ว
ไหน
นั่งกินลูก อาหันหน้ามาหน่อยอาหันหน้ามาหน่อยลูก มองกล้องด้วย
กินด้วยให้กินหน่อย
อากาศเย็นเย็น ฮะ
อร่อยนะ แค่พาดูนู่นอย่า
ดูเขากำลังจะหว่านแหเขากำลังหว่านแหรอดูรอดู บรรยากาศงามอีหลีพี่น้อง
วงไม่แตกแน่นอน แม่ คิดว่าแบบนั้น ผมคิดว่า
กินขนมปัง <laughs> ได้บรรยากาศดีๆ โอ้เอาเลียมือเลย <laughs> คงจะอร่อยมาก
ก็ช็อกโกแลตมันละ
ดู รถ ควายเหล็กกำลังมานะ ถ้าเบิ่งได้ควายเหล็กสิไปทางไหน
ตามหมานแม่
บ่แม่น เบิ่ง บุ้ม เนาะมันวานแหแล้ว
ไม่แตกวงของแท้
ฮะ
ไม่แตกวงของแท้
อะไร
ไม่แตกวงของแท้
ไหนสตางค์สตางค์หันมา หันหน้ามาหน่อยสตางค์มองกล้องหน่อย <laughs> ดูรถจะข้ามน้ำแล้ว รถมาแล้ว สวยงามมากบรรยากาศ งามคักอีหลีพี่น้อง
โตกี่องศา
บรรยากาศ สวยมากเลยครึ้มฟ้าครึ้มฝนมาแล้ว
แม่ปลากระพงอ่ะตัวนึงอ่ะ
ครับ ตกนะลูก สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบลงเพียงเท่านี้เลยจ้า อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กดติดตามให้แม่ภูผาคนบ้านๆนำเด้อจ้า สำหรับคลิปนี้ก็ ขอลาแค่นี้เด้อจ้า เจอกันคลิปหน้าจ้า